สวัสดีครับ อยู่ผม BenToZero นิวเล่นเกม Roblox ชื่อ map ชื่อว่า Piggy Hallucination ถูกเปล่าไม่รู้นะ ก็เป็นเกมแนวสยองขวัญที่เหมือน Five Nights at Freddy's ก็รอดแต่ละคืน ถึง6โมงเช้า พร้อมเล่นกันเลยดีกว่า ไปคืนแรก คืนแรกจะเจออะไร ผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นให้จบดีหรือเปล่า ผมไม่เคยเล่นพวก Five Nights at Freddy's นะ ก็เป็น part แรกที่เล่น Five Nights at Freddy's เหมือนของ Roblox Piggy ก็เข้าเกมมาแล้ว เหมือนจะมีคนเคาะประตูเรานะอ้าวฮะ
Huh? That's strange.
หืม
I thought I heard somebody knock on the door.
ฮะ
Did you hear the knocking as well? Benny?
แบนนี่ คุยใครวะ ฮะ เนี่ยโทรศัพท์แบนนี่ โทรศัพท์ไหนอะอ่ะกดยังไงวะ รับสิอย่างวะเนี่ย อันนี้ Five Nights at Freddy's เหรอ
Hello, Georgie. It's me, your
เจอจี
I heard you wanted to play a game,
อันนี้พี่
huh?
อันนี้ เพลย์เกม
Well then,
ฮะ
try to.
not dead ห้ามตายเฮียใครพี่เราเหรอ หรือไงวะ โอ้โห เนี่ยมันจะเป็นมุมมองแบบนี้ แล้วไม่รู้ว่าต้องรับมือยังไง โอ้โห ตัวแรกก็ตัวหมี เฮ้ย หมีหรือหมูวะ piggy หมู piggy ก็หมู อ่ะ แม่ง ตัวอะไรแปลกๆวะ มีสองตัวเหรอ เฮ้ย อีหยังวะ เอ้า แล้วต้องทำยังไงอ่ะ โอ้โห แม่งเริ่มมา ห้องเราอยู่ไหน ห้องเราอยู่ไหนก่อน แป๊บนะ ต้องอยู่แคมหนึ่งปะ อันนี้แคม15เนี่ย แคมหนึ่งหรือเปล่า หรือห้องนี้วะอ้าวแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยทีนี้ชิบหายแล้ว กด E interpret ปิดห้องได้เหรอ โห Five Nights at Freddy's เลย แล้วมีกระดาษตรงนี้ มันเหมือนว่าเดี๋ยวผมขอแปลแป๊บ โอเค ที่ผมแปลได้ คติประจำใจ คุณไม่สามารถหยุดเธอได้ คุณทำได้แค่ชะลอความเร็วเธอ หมดความอดทนเมื่อคุณยุ่งกับลูกชายคนอื่น เฮ้ย ไม่ใช่ผมแปลผิดเดี๋ยวนะ ยุ่งกับคนอื่น แต่มันไม่ใช่ลูก ยุ่งกับคนอื่น ผมก็ไม่รู้จะแปลยังไง กด E ดูดิ แม่งอยู่ไหนแหละ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงกล้องใช่ไหม เฮ้ยเฮีย what โอ้โหเฮียแม่งเป็นสไปเดอร์แมนเลย เฮียหาย โอ้ แล้วห้องเราอยู่ไหนวะ หรือห้องนี้วะ ผมเสียเป็นห้องนี้ยัง ผมไม่รู้ห้องไหนอะ หายแล้ว ตีสองแล้ว ตีสองแล้ว แล้วกูต้องทำอะไรเนี่ย อย่าบอกห้องนี้ ผมเสียเป็นห้องนี้ยังไง ปิดดิ อย่าบอกนะไอ้แบตนี้มันประตูปิดเหรอ เฮ้ยเฮียมันยืน เฮียมันไม่ได้ห้อยแล้ว รู้สึกงงว่ะห้องไหนแคมหนึ่งป่ะ ห้องเนี้ยเป็นไปได้ว่าห้องเรานะ แต่มัน ไอ้เฮียเป็นสไปเดอร์แมนเลย เฮ้ เฮ้ ฮะ เฮียหายไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่ อยู่แคมสอง ไอ้เฮียมันก็ใกล้แคมหนึ่งดิ ไอ้นี่ เป็น ห้องอะไรวะ อันนี้แคมสอง เฮ้ย เชี่ยอยู่ห้องน้ำ ฮะ เฮียห้องไหนห้องเราวะ ไอ้เฮีย อ๋อ fuck ผมว่าห้องหนึ่งเลย แม่งไม่ได้บอกห้องไหนอะ ไอ้ที่ แม่งไปร้องไห้ที่ห้องน้ำ เฮีย ไม่ใช่แม่งมีซ่อนนะ ผมกลัวว่าแม่งมีซ่อนอะ มาดูวะ เปิดอีกรอบนึงดิ ตีสามแล้วอะ <coughs> อันนี้ไม่ขยับนะ อันนี้ขยับคนเดียว ยังไงวะ อันนี้ไม่ได้อะ อ๋อ fuck แม่งห้องไหนวะ แล้วทำไมมันเบลอร์ เดี๋ยว ใจเย็นนะ ไอ้เหี้ยมันซ่าขึ้นวะ ถ้าผมว่าไม่ใช่ห้องเนี้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว ไอ้เหี้ย เสือกมองหน้าอีก เฮ้ย <gasps> ไอ้เหี้ยห้องจริงด้วย เหี้ย เหี้ยห้องนี้จริงด้วย โอเคไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ห้องน้ำ ไอ้เหี้ยห้องน้ำคือ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมองหน้าตัวหนึ่ง เฮ้ย <gasps> ปิดก่อน อยู่หน้าห้องเราอะ หรือห้องเรามีอีกทางนึงวะ แห้งเปลืองแบตด้วย ไอ้เหี้ยประตูบ้านไหนวะมีแบตประตูด้วยวะ เหี้ย เปิดไว้ก่อนผมว่าเปิดไว้ก่อน ให้มันหายไปก่อน ผมว่า อุ้ยเหี้ยแม่งยืด ไอ้เหี้ยมียืดด้วย โอ้ฟาก แม่งยืด เราจะแก้ปัญหายังไงเนี่ย ผมมันได้อีกอะผมว่ามันห้อง มัน โอเค โอเค ปิดประตู เฮียอันนี้เข้าใจแล้ว แม่งอยู่ห้องข้างหลังเราวะผมก็ไม่แน่ใจไปดูตัวอื่นดิ เดินแล้ว อ๋ออันนี้ยังอยู่ห้องครัว มีสามเอ้ย ฮะ เอ้าไอ้ตรงนี้ไปไหนอะ เฮ้ย กลับแล้ว กลับแล้ว กลับแล้วไอ้เหี้ยแบตจะหมด ไอ้เหี้ยแบตห้องจะหมด กูตายเหรอ จริงดิ ตี 5แล้ว ทำอะไรไม่ได้ โอ้โหห้องมึงทำด้วยแบตยังไงวะ มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ยรอ6 โมงเช้าเหรอตี 6เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
จะปิดยังไงวะปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยตายตายดิรออะไรอะ โอ้ยใช้แบตเปลือง ผมว่าตายแหละ รออะไรอ่ะ แม่ง jump scare jump scare แน่เลย โอ้ย ฮะ นี่ jump scare เหรอ
You lose. Maybe next time.
You lost You lose โอเค อันนี้เข้าใจแล้วก็ เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ต้องประหยัดแบตให้ถึงที่สุด ก็คือ ให้มันอยู่หน้าประตูก่อน
You hear the knocking as well?
ผมไม่ต้องดูไอ้นี่ก็ได้นะ
Georgie, it's me,
เนี่ย ดูทีวี ดูไอ้นี่ดีกว่า
Heard you wanted to play
จะดีกว่าอีก
huh?
แต่ทำให้ไอ้นี่ดีกว่าแบบ ไอ้เกมเขามีมาแล้วเราก็ต้องดูแหละอะ ห้องแคม1ก็คือห้องเรา ก็ นี่แคม15ประมาณตี 4อะมันน่าจะมา โอเค เดี๋ยวผมตัดช่วงนี้แล้วกัน ตี 4มาย้ายอยู่ห้องนี้ซะแล้ว มา เอ้ย มาแล้ว แม่งมาไทม์ไลน์ผิดด้วย ให้คนละไทม์ไลน์กันเลย เอา มาไหม ยังคานได้อีก มองกล้องนี้ แต่ผมสงสัยแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ปิดประตูเลยนะ หรือมันเป็นคาเมล่าวะผมใช่เว้ย เห็นแล้ว แม่งคาเมล่าแม่งก็นับเป็นแบต แต่ประตูอ่ะกูสงสัย มึงใส่แบตเหรอ เอา What the fuck? โอเค เดี๋ยว ผม พักคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวค่อยมาเล่น part หน้าหรือเปล่า เดี๋ยวคอยดู โอเค จบคลิปกันเลยดีกว่า ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก ฟานไนเฟดีจบ ง่